เอกวัฒน์อุศนีพันธ์นะคะ กล่าวขอบคุณขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือขึ้นกล่าวต้อนรับค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นักเรียน และการค้นคว้าหาความรู้สำหรับนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสำหรับห้องน้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญด้านสุขอนามัยของนักเรียน ช่วยให้นักเรียนมีสุขนิสัยที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง
ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ในวันนี้ นะครับ ก็พวกเรานะครับที่อยู่ในชุมชนอยู่ในพื้นที่นี้
ที่อยู่อาศัยนะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ยังมีเงินฝากด้วยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านให้เกียรติกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ในการใช้บริการนะคะ อาคารสงเคราะห์เองมุ่งมั่นนะครับ ไม่ว่าจะมีกำไรหรือไม่มีกำไร แต่เราคืนกำไรให้สู่สังคมนะคะ เมื่อสักครู่นี้ท่านรอง
กรรมที่ทาง คณะของผู้บริหารได้มาจัดที่ บางละมุงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งที่โรงเรียนบ้านชากนอกแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์ให้กับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะลูกหลานนะครับของคนชลบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ที่ท่านได้จัดกิจกรรมนะครับ สร้างสรรค์ CSR บวรในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นในการจัดกิจกรรมบ้านนะครับ วัดโรงเรียน ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านอัคนาได้กล่าวแล้วว่า วันนี้ได้ไปทำกิจกรรมนะครับ ในการที่จะทอดผ้าป่าให้กับวัดอินทนารามหรือวัดบ้านชักวัดชักนอก
ส่งขอทุกท่านนะคะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ น้องเซตที่สองนะคะเดินเข้ามาเลยนะคะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ๋อ
ส่งมาในไลน์รักพัทยา